สวัสดีตอนเย็นนะคะทุกท่าน วันนี้โอ้ลมแรงอีกแล้วนะคะ นี่ โอ้ โอ้ยลม ดูใจแอนแอบมอง <laughs> เจ๊ ใจแอนจำไม่ได้ หนูย่องย่องเดิน หนูค่อยๆเดินย่องย่องดูใจแอน ใจแอนจำหนูไม่ได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ อ่า แหม มีแอบอีกมีแอบอีก เออ
ทำไม
ใจแอน เดี๋ยวเถอะ
รอขนาดนี้ยังจะเห่ากันอีกเหรอ เอา
ทำไม จะไปเมื่อกี้ลูกค้าซื้อของเห็นตีนถีบอะไรแวบๆเมื่อกี้
ตีถีบรถเหรอ
<laughs> อะไรยังไงน้ำมันหมดอีกแล้ว <laughs> เห็นแวบๆว่าจะไปหาอยู่ โอ้ลูกค้ามาซื้อของเลยขายของก่อน <laughs>
อากาศเย็นอีกแล้วลมกลับมาเย็นแล้ว
ใช่ ลมดูดิ เอาผ้ากันลมไว้
ดูดอกอะไร
<laughs> ไอ้ไทเกอร์อันน่ะ <laughs> อันน่ะอันน่ะอันน่ะ เพิ่งตื่นเหมือนกันได้ไหนเพิ่น
เหรอ
อากาศดีหลายเพิ่งตื่น
อากาศดีไรเหรอ
อืม อ่ะพอดีเลยใส่ฟืนให้หน่อย
ฮะ
ใส่ฟืนในฟืน
โอ้ทำอะไรกินเนี่ย
ฟืนตกละ ฮะ
อะไรทำอะไรนี่
ทำอะไรนะ มันคืออะไรนะ
โอ้
อืม
ต้มอะไรต้มเนื้อเหรอ
ต้มเนื้อ ไม่รู้เป็นยังไง
ต้มแบบที่ค่อยบอกแล้วเปล่าล่ะใส่ข่าตะไคร้แล้วก็ใส่เกลือแค่นั้นไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเราไปทำแจ่วเอา
อ่า
น้ำน้ำมันนัวนิดนึงพอไม่ต้องแบบปรุงอร่อย พอต้มเราไม่ได้ซดน้ำแล้วแล้วก็ทำแจ่ว
ก็ สดสิ อากาศแบบนี้สดดิ
สดสดเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ไอ้พวก พริกพวกโอ้ พวก
<laughs>
น้ำปรุงน้ำปลาพวก แป้งนัวชูรสอีกต่างหากอีกใส่ซอยหอมซอยอะไรพวกอีกต่างหากอีก
อ่ะไม่ทันแล้วเขาปรุงไปแล้ว
เปื่อยอย่างนี้เออไม่เป็นไรถ้าปรุงแล้วก็ปรุงพูดถึง
โอ้โหโอ้
ส่วนมากเขาก็จะแบบ ปรุงแบบต้มแบบ ใส่ข่าตะไคร้ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงใส่รสดีอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็
อ่า ใช่ ใช่
ต้ม ถ้ามันยังจืดเดี๋ยวเรามันจะอร่อยที่แจ่ว
อ่า
อืม
ดูข้างหลังดิ แรงจนพัดกำลังล้มเลยนะ
เหรอ
อืม
เออทำไงได้ลมพัด ลมพัดตึงพัดตึงพัดตึง
<laughs>
<laughs>
นั่นน่ะ
เออเหมือนลืมถ่ายเจ้าสองตัวนะให้ดู
คุณน่ะ น่ะ
ปุ๊กปุ๊กปุ๊กแบบนี้แหละ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นคิดถึงนั่นน่ะ เฮ้เฮ้
จำได้เลยสองตัวนั้นก็จำได้
เฮ้ อ่า
จำได้ กลิ่นมันยังไม่หายแล้วมั้งและอย่างเราพาเขาไปส่งแล้วเราก็เจอเขาทุกวันอ่ะเขาก็จำกลิ่นเราได้
อืม ก็จำได้สิคุณก็ไปทำงานอยู่นั่นตลอดอืม
เออ ใช่ใช่ โอ้หนาวเว้ยไปอาบน้ำก่อนดีกว่า กินข้าวเย็นโอ้วันนี้กินต้มเนื้อ โอ้โหไฟแรง
อืม หมดฟืนนี่ก็พอแล้วล่ะเพราะว่าต้มนานแล้ว
ต้มน้ำโอ้
จะยกไปไหน
อืม อืม ต้มนานเหรอ
อืม
ถึง ถึงชั่วโมงเหรอ
โอ้ยมากกว่าชั่วโมงแล้วเนี่ย
อืมงั้นก็ดีแล้วเปื่อยเดี๋ยวดูดิว่าเปื่อยยัง
เปื่อยหรือยังดูสิ แต่ตอนนี้คนอาจจะเปื่อยแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้ หนาว หนาวแห้ง ว่าจะอาบ
นี่มาดูใกล้ๆดิเปื่อยไหมอุ้ย
หนาวเหรอ
ยังวะ
ยังเหรอต้มนานแล้วนะ
อืม ต้ม เอาเปื่อยกว่านี้อีกแบบว่าไม่ต้องเคี้ยวอ่ะอืดลึดอืดลึดเลย
โบ โบ
อมลึดอมลึดเลยแหละ ดูดูดู โอ้ น่ากิน
อย่างน้อยก็สุกแล้วนะน้ำจนมันจะหมดหม้อแล้วน้ำก็ได้ หรือว่าต้องเพิ่มน้ำ
เพิ่มอีกก็ได้เพิ่มน้ำไปกี่รอบแล้วนี่
สอง
สองรอบ ลองฉีกดูก่อนก็ได้ว่ามันเปื่อยยัง แต่คอยว่ามันยังบ่เปื่อยปานใด
อ่ะเอาอีกค่ะใส่ฟืนอีกหั่นฟืนรุ่นใหญ่หั่น
อืม อืม ต้มอีกสักหน่อยเอาแบบเปื่อยกว่านี้อ่ะ
อ่าอ่า
มันจะได้แบบว่า
เอาฟืนรุ่นใหญ่ให้ใส่เลยนะมันจะได้อยู่นั่นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเต็มก่อน ไฟมันลุกหนี
อืม
แล้วก็ไหม้
ไม่เดี๋ยวให้มันติดไงฟืนมันติดยากตัวไม่ใช่ตัวนู้นอีกอันนึง
ไหนนี่เหรอ
ใกล้มีดผ้าหั่นเด
ไหนวะนี่เหรอ นี่เหรอ <laughs> เอานี่ก็ได้นะทีละน้อยเอา
<laughs>
<laughs> หัวเราะอะไร
เฮ้
นี่เหรอ
ยเออ
โอ้พอแล้วนี่
ก็ต้มนานๆใส่ฟืนน้อยจนหมด
เปลี่ยนกันถึกใจเจ้าซะ
เออ อันละ
โอเคยัง
<laughs>
<laughs> หัวเราะเยาะทำไมโอเคยัง
โอเค
เออ รอต้มสุกถ้างั้นก็ต้มเอาน้ำ
เอาน้ำเพิ่มอีก
ถ้าน้ำสักหน่อยแล้วก็ใส่น้ำเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆให้มัน หอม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 
อ่าก็
เอาน้ำน้ำกินนะ
ใช่กระเทยละอ่ะ โอ้ยโอ้ย อ่ะ
อะไร
ให้คุณ
จะใส่น้ำเหรอ
น่ะน้ำถังหัน
โอ้ยใช้แรงงานขนาดนี้
<laughs>
ไม่ห้างเท่ามหาเสน่ห์เฮ้เฮ้
โอ้ยนี่ก็เก่าขนาด
ไม่ห้างเท่า อู้ไฟแรงเห็นไหมนะ
เออ นั่นแหละ เออ ดูดิ
หมดรอบนี้คือพอ
ใช่
ถ้าน้ำรอบนี้แห้งคือพอ นิ่มเลยทีนี้ จบ เราต้องเอาแบบนิ่มๆเพราะว่ามันกินแล้วแบบ เคี้ยวนุ่มๆในปากเราฟันไม่ค่อยมีแล้วเราเฒ่าแล้ว
กำลังจะพูด
เราอายุหลายแล้ว
กำลังจะพูดว่าคุณฟันมาแข็งแห้งแล้วพ่อใหญ่
โอ้คอยฟังเพลงอยู่เสียงดัง
<laughs>
โอเค
โอเค
อุ้ยใครเดินร้องไห้
<laughs> ไทเกอร์ อันนะไท
แสบแสบแสบฮ้อนฮ้อน
เกอร์อันนานาอันนานา
แสบเมื่อยก่อน เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าแล้ว
เออ
บายบายก่อนร้องไห้แล้วไม่เอาแล้ว
โอเคเดี๋ยว
ติดเดี๋ยวติดขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ